สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ Natta กับแฟนกะพาย่าออกมาขับรถชมวิวเนาะค่ะ ให้เพิ่นเปิดหูเปิดตา ว่าเพิ่นย่างบ่ได้นะคะ ย่างบ่ค่อยได้ ก็เลยอันนี้ พามาขับรถชมวิว แล้วก็พาไปหาหยังกินข้างนอกจ้ะพี่น้องจ๋า ย่าก็นั่งในรถชมวิวข้างทางจ้ะพี่น้อง อากาศก็ครึ้มมื้อนี้จ้ะพี่น้องจ๋า วันหยุด Natta เนาะค่ะ วันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าก็คือว่าค่ะ เท่าๆ Natta บอกนะ ก็บ่มีเวลาเป็นของเจ้าของเนาะค่ะ ก็ดูแลย่าเนาะค่ะ กับแฟนกับลูก <laughs> นำกันหมดทุกคน ตื่นเช้ามากะแฟนก็ไปนอนเป็นหมู่แม่ย่าเบิดคืนจ้ะ วันรุ่งขึ้น แฟนก็เอาย่ามาบ้าน มาเบิ่งย่าฮอด 6 โมงแลงจ้ะพี่น้องจ๋า ก็เลยสิพาย่าไปหาหยังกินค่ะพี่น้อง ขับรถชมวิวนำ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันจ้ะ แฟนขับรถไปนำก็ง่วงนอนไปนำ นั่งหาวไปนำ นอนบ่เต็มอิ่ม นั่นแม่ย่า Natta เด้อจ้ะเนี่ย แม่ย่า Natta แล้วก็เบิ่งวิวข้างทางไปนำจ้ะพี่น้อง ต้นไม้ค่ะพี่น้อง เขียวๆ ถนนมันบ่ค่อยเรียบเลยจ้ะ อาจจะมีขรุขระบ้าง เบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง ท้องฟ้าก็ครึ้ม เข้าหน้าหนาวแล้วจ้ะ We go มาลาย Yeah อันนั้นพาแม่ย่าไปมาลายเนาะค่ะ แฟนขับรถหาวแล้วหาวอีกอยู่พี่น้องจ้ะ แม่ย่า แต่กี้ลาวผู้ตัวใหญ่อยู่ค่ะพี่น้อง แต่ลาวบ่สบาย ลาวป่วย ลาวก็น้อย ตัวน้อยลง ผอม เมื่อวานก็หมอฉีดยากับเจาะเลือดเนาะค่ะ ไปตรวจอีก บัดนี้ลาวก็เลยบ่มีแฮง หมอเจาะเลือดเมื่อวาน เหนื่อยบ่มีแฮง หมอก็เลยโทรมานัดอีก ประมาณวันจันทร์ วันจันทร์ย่าก็สิไปหาหมออีกจ้ะพี่น้อง แถวนี้มาลาย
Oh gosh. Oh my God. Oh, oh, oh. Oh gosh.
พาย่ามาอันนี้ บ่รู้ว่าร้านนี้เปิดหรือยัง ขาย Fish and Chip เนาะค่ะ ร้านนี้แซ่บแล้วจ้ะ ปลาทอดนะจ๊ะ เปิดแล้ว พี่น้องจ้า นะก็พาย่ากับแฟนกับลูกเนาะค่ะ มากินร้านนี้เนาะค่ะ นะ ย่า Natta นะคะ ย่า Natta นะคะ ในร้านเนาะค่ะ Fish and Chip นะคะ ตอนนี้ก็มาสั่งเมนูวะ อันนี้คือเมนูเนาะ ค่ะ
What are you doing, Glenn?
ยานะ
In the plate. Damn.
Mom, can you say hello, Ruth?
Daddy, can I switch
Ruth? Can you say hello? <laughs> It's okay. ยาบ่เราบ่ค่อยได้ยินจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวนะขออนุญาตสั่งอาหารก่อนเนาะค่ะ
It's cold.
นี่ค่ะ เมนูอาหารเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้ ราคาอาหารในร้านเนาะค่ะเนาะ
Daddy, be very careful because I found out that this right been moved.
ข้างหลังก็มีจ้ะนี่
But I didn't working.
Who wants you?
I don't know.
We know we got you in here for.
แฟนแฟนหยอกลูก
Why?
To save you.
No.
แฟนหยอกแมทธิว
Granny wants to save you.
No. She said I don't.
She does.
No, she doesn't.
I'll bring it in.
แฟนหยอกแมทธิวว่าให้เลี้ยง
So dumb.
Where my bird?
มาจี้ you gonna treat
Where's my bird?
Mommy and granny?
We should buy poppets because the poppets
Where's my bird?
Daddy,
แมทธิว
I figured out something. There's
อันนี้นัดกับแม่ยาเนาะค่ะแม่ยานี่แม่ยานัดจ้ะ
I heard you say
Ruth?
No money in my car.
Your bag in the car.
Is there no money in it?
ยาบ่มีเงินกินข้าว <laughs> ยาลืมเอาเงินมา
Daddy.
บ่แม่นว่าจะนัดบ่ให้เอาเงินมาบ่หยัง
Daddy,
เอาว่า เดี๋ยวแฟนเป็นคนจ่ายเองค่ะพายามาเลี้ยงเขา
Why? Every time when we go to the shop, there's
Something else to get
Ruth?
because I see poppets there.
You say hello.
Are we so dumb?
What that?
You say hello.
I saw poppets at shopping.
Hello.
ยาหนาวเนาะค่ะ แฟนถอดเสื้อแจ็คเก็ตให้ยาสิได้อุ่นๆจ้ะ อันนี้เนาะค่ะเนาะเสื้อแจ็คเก็ตแฟน
Look at that.
ยา
Hey,
ยาว่า Look at that เพิ่นว่ายาว่า ซีรุส
Aye. I see it.
ลูกชายฝรั่งหน่อย อืม แรกเขาเจ้าก็เอาชามาให้เนาะค่ะ นมจ้ะเดี๋ยวแบ่งให้ยานำเพราะว่ามันร้อนจ้ะยา Pour for mama.
You enough milk there, Max? Max? Yeah?
Yeah, that's okay for me, yes.
Put some more milk in, yeah?
แฟนเอาใส่ให้ยาจ้ะเพราะว่ามันร้อนแฮงยาเรากินแบบร้อนบ่ได้
Is that already done?
แมทธิวก็ได้น้ำเนี่ยมั้งจ้ะพี่น้องจ้าอาหารก็มาแล้วนะก็สั่ง Fish and Chip เนาะค่ะแบบปลาเขาสดดีจ้ะพี่น้องแล้วก็บ่อมน้ำมันจ้ะนะคะเป็นตาแซ่บบ่แมทธิวกับ chicken nugget ค่ะกับ chip
It's annoying.
ไก่ strip เนาะค่ะย่ากับ chip เนาะค่ะเราบ่กินไก่บ่กินหยังเรากินแต่มันฝรั่งเนาะค่ะพี่น้องจ้าโอเคค่ะเดี๋ยวขอตัวเดี๋ยวนัดขออนุญาตกินก่อนเนาะค่ะพี่น้องจ้าหลังจากที่เฮาออกจากร้านอาหารแล้วเนาะค่ะก็เนี่ยค่ะแถวนี้เขาก็เอิ้นมาลายอะค่ะพี่น้องอาหารเต็มจานเลยพี่น้องหลายจ้ะว่านัดกินก็บ่เบิดยังว่าพี่น้องจ้าได้หลายโพด อันนี้เฮาก็มาชมทะเลที่นัดเคยพามาล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่าสิบ่ลงไปเนาะค่ะสิบ่ออกจากข้างนอกรถเพราะว่ามันหนาวค่ะพี่น้องบ่ได้ขับลงไปค่ะแค่ชมวิวซื่อๆเพราะว่าย่าเลาเมื่อยล่ะค่ะพี่น้องจ้าอันนี้คือแฟนถอดเสื้อให้เลาใส่แล้วค่ะนั่งในร้านอาหารเลาหนาวย่าใส่เสื้อแฟนค่ะเลากินบ่ค่อยได้พี่น้อง
Your black boots is, no?
My black boots?
Ah. No.
เลากินน้อยเดียวค่ะพี่น้องกินแค่มันฝรั่งน้อยเดียวค่ะเอาไก่เอาปลาให้เลาก็บ่กินเลากินได้น้อยเดียวแต่ก็ยังดีที่เลายังกินข้าวได้ค่ะพี่น้องใส่เสื้อบักใหญ่หนึ่งเลยย่าในรถก็เปิดเครื่องทำความอุ่นอยู่เด้อจ้ะในรถก็เปิดอยู่แต่ว่าย่าก็ยังหนาวเนาะค่ะแต่กี้ย่าเลาอ้วนอวบเด้อจ้ะหลังจากมาป่วยอายุเริ่มมากขึ้นแล้วก็เริ่มผอมลงผอมลงเพราะว่าเลากินบ่ค่อยได้กินได้อยู่แต่ว่ากินได้น้อยๆกินได้บ่หลายพี่น้องจานแซนด์วิชเฮาเฮ็ดให้กินน่ะชิ้นหนึ่งน่ะเฮาต้องตัดเป็น4ชิ้น4ชิ้นนั้นบ่ได้กินเบิด4ชิ้นนะจ๊ะกินเบิดแค่2ชิ้นแค่นั้นล่ะค่ะบางทีก็ชิ้นเดียวนั่นล่ะจ้ะ
No, she's in the house. She's coming over. I have to go. She's coming over for you at 5. So she is.
แฟนว่าน้องสาวแฟนเนาะค่ะสิมารับช่วงต่อ
We'll head over about
ก็น้องสาวแฟนก็บ่แม่นว่าว่างเด้อค่ะพี่น้องเขาเจ้าก็มีลูก3คนพู้นน่ะก็มารับช่วงต่อเบิ่งแม่ย่าเนาะค่ะสิมารับแม่ย่าไปทานอาหารอันยามแลงจ้ะ <laughs> แล้วก็นอนเป็นหมู่แม่ย่าค่ะพี่น้องน้องสาวแฟนรับช่วงต่อจากซุมหมู่นัดเนาะค่ะเนี่ยค่ะช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงคลิปของนัดก็สิเป็นช่วงการดูแลแม่ย่าเนาะค่ะเกี่ยวกับชีวิตลูกสะใภ้กับแม่ย่าฝรั่งเนาะค่ะ What we call down here?
This is Ballywalter.
Ballywalter. แถวนี้เขาเอิ้น Ballywalter เนาะค่ะ เบิ่งน้ำรถพี่น้อง พาแม่ย่าขับรถไปเรื่อยๆ ถ้านั่งอยู่ในบ้านมันก็เบื่อเนาะค่ะ เปิดโทรทัศน์ เปิดเพลงให้แม่ย่าฟัง ก็เฮ็ดเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศ พามากินข้าวนอกบ้านแหน่ พาขับรถเที่ยวแหน่ แต่เสียอย่างเดียวคือพาย่างออกกำลังกายบ่ได้ เพราะว่าย่างบ่ค่อยไหวจ้ะพี่น้อง ลาวปวดขาปวดเข่าจ้ะ บ่มีแฮงนำค่ะ ก็ต้องพาแบบเนี้ยค่ะ พานั่งในรถขับรถชมวิว แต่ว่าย่าน่ะ ปกตินี่ลาวมักย่างนะคะพี่น้อง ลาวบ่มักขึ้นรถ ลาวเป็นคนมักย่าง ลาวมักออกกำลังกาย แต่ว่าตอนนี้บ่มีแฮงแล้ว
Ballywalter.
มื้อนี้วันเสาร์นำพี่น้อง รถหลาย รถจอดเต็ม วันหยุดเนาะค่ะ เสาร์อาทิตย์
Ah, it's too far away.
พี่น้องขับผ่านหม่องแข่งรถมอเตอร์ไซค์เนาะค่ะ จอดเบิ่งข้างทางนี่แหละพี่น้อง ออกไปข้างนอกบ่ได้จ้ะ เจ้าแข่งรถมอเตอร์ไซค์
Oh my gosh, I can hear the shaking.
Bog Road ค่ะ สนามแข่งขับรถเนาะค่ะ อยู่หม่องนี้ อากาศก็บ่ค่อยดีปานใดพี่น้อง แต่ก็ดี ฝนบ่ทันตกจ้ะ ใบไม้เปลี่ยนสีพี่น้อง ใบไม้เปลี่ยนสี ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วก็หล่นพร้อมจ้ะพี่น้อง งามเนาะจ้ะ จ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็มาถึง กำลังจะกลับบ้านเนาะค่ะ ก็ผ่านเทสโก้เนาะค่ะ เนี่ยล่ะ เทสโก้ที่นัดไปจ่ายกับข้าวนะคะ ทุกวันอาทิตย์เนาะค่ะ นะคะ เทสโก้ใหญ่อยู่จ้ะพี่น้อง มื้อนี้คนหลายนะ เบิ่งรถจอดเต็มเลยเทสโก้ อันนี้ปั๊มน้ำมันเทสโก้จ้ะพี่น้อง ส่วนทางพุ้นก็สิเป็นลิดเลยนะคะเนาะ ลิด ห้างอีกห้างหนึ่งที่ขายกับข้าวคือกัน ขายผักขายหยัง ถูกดีจ้ะ
Matthew, on off. Go on.
เนี่ยพยุง จ้ะพี่น้องจ้า นัดก็มาฮอดบ้านละจ้ะ ย่าก็นั่นล่ะค่ะ เดี๋ยวพยุงขึ้นบันไดเอาจ้ะพี่น้องจ้า แฟนนัดซอย บางทีแฟนยังเฮ็ดงานอยู่ นัดพามาอยู่นี่ นัดก็พยุงขึ้นแบบเนี้ยค่ะ ย่างบ่ค่อยไหวจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจนัดแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัดโหลดลงค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ